สวัสดีค่ะ มากันอีกแล้วค่ะกับซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัย ชุดนี้เชิงสวยงานดีค่ะ เดี๋ยวนกให้ดูทีละผืนนะคะ อันนี้ให้ชมงานเชิงก่อนที่นกบอกว่างานสวย สวยมากค่ะ แล้วพิเศษตรงที่ว่าเป็นเชิงแบบสองกระสวยนะคะ สองกระสวยแบบไหนก็คือเห็นไหมคะว่า ตัวเชิงตรงนี้จะเป็นพื้นสีดำนะคะ แล้วด้านล่างจะเป็นพื้นสีแดงนะคะ อันนี้เรียกว่าเชิงสองกระสวย ซึ่งงานทอจะเป็นงานยาก ทอยากกว่าปกติโดยทั่วไปค่ะ เพราะว่าต้องใช้กระสวย2อันคือพุ่งสีดำ1ครั้ง แล้วก็พุ่งสีแดง1ครั้ง งานก็เลยออกมาสวยแปลกตาค่ะ แล้วก็ต่อด้วยซิ่น มุกชะไม้นะคะ พื้นดำยกไอ้พื้นแดงยกดอกด้วยสีดำสีคล้ายๆกับสีมะเหมี่ยวนะคะ สีแดงมะเหมี่ยวค่ะ จะแดงแดงดำดำค้ำๆนะคะ สีไม่ฉูดฉาดนะคะ ใส่แล้วสุภาพสวยหรูนะคะ และดูดีมากค่ะเดี๋ยวมาดูทีละผืนค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ สีก็จะออกประมาณนี้หัวสีแดงรับกับเชิงนะคะ เพื่อให้งานดูสวยแล้วก็ไปในทางเดียวกันนะคะ ดูดีเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ สีจริงก็จะประมาณนี้เหมือนที่ท่านเห็นนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ สีสุภาพสวยแล้วก็เชิงอันนี้เห็นไหมคะว่า ลูกเล่นเชิงงานละเอียดมาก แล้วก็มีดอกจุดเด่นตรงกลางสีแดง แล้วก็เล่นด้วยสีเหลือง แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นงานเชิงทอยกลายนะคะ เห็นไหมคะ นกให้ดูเชิงใกล้ๆ ชุดนี้เชิงจะงามนกก็เลยหยิบมาให้ชมกันค่ะ นี่นะคะตัวซิ่น เชิงจะเป็นลายประยุกต์ค่ะ สวยๆดูผืนต่อไปนะคะ นี่ผืนที่2ค่ะ ตัวซิ่นเดียวกันนะคะ หัวก็ แบบเดียวกันแบบฉบับของสุโขทัยก็คือมีหัวซิ่น ต่อหัวซิ่นตัวซิ่นแล้วก็ต่อเชิงนะคะนี่ค่ะ เชิงอันนี้ก็จะสวยงามเป็นลายสีขอแบบฉบับของสุโขทัยนะคะ มีนก อันนี้เป็นนกคุ้มนกคาบนะคะ ลูกแก้ว และนี้ลายสวยโดดเด่นสีขาวแล้วก็ นกบอกแล้วเชิงแบบสองกระสวยนะคะอันนี้ ก็จะเป็นข้างบนพื้นดำข้างล่างพื้นแดง ชุดนี้งานเชิงทอยากนกบอกเลยค่ะ แล้วงานเชิงก็สวย เห็นไหมคะ สีแดงอันนี้ก็จะโดดเด่นใส่แล้วก็จะนี่ค่ะ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้เห็นไหมคะว่าสีคุมโทนสุภาพเรียบร้อยค่ะ แล้วก็สร้างความโดดเด่นนิดนึงก็คือปลายเชิงกับหัวเชิงรับกันมากค่ะ ใส่สวยๆแบบนี้ใครก็แอบอิจฉาอยู่ในใจนะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูผืนที่3กันค่ะ ผืนที่3นะคะนี่ค่ะ เชิงเป็นลาย 12 หน่วยตัดนะคะ แบบฉบับของสุโขทัยค่ะ แล้วก็เชิง2กระสวยเหมือนกันผืนนี้ก็นี่ค่ะ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ สามารถไปตัดเป็นสำเร็จได้หรือนุ่งได้ สีไม่ตกผ้าไม่หดนะคะ ใส่สวยนานนกนี่ค่ะให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูทั้งตัวซิ่นแล้วก็เชิง ใส่แล้วสีประมาณนี้เลยค่ะ ใครสนใจทักถามไถ่ได้นะคะ ในราคา 1,800 บาทยังไม่ปูกาวค่ะ หรือสอบถามเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยได้โดย @ID Line นกนะคะ อยู่ที่รายละเอียดของข้อมูลนะคะ ฝากติดตามนะคะ เพจเสื้อซิ่น ผ้าพื้นเมืองได้นะคะ อยากรู้เกี่ยวกับอะไรของผ้าสุโขทัยนกยินดีให้ข้อมูลนะคะ ถ้าไงฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ